สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องง่ายๆนะคะคือเรื่องของการคัดลายมือให้ถูกแบบ นะคะ ให้นักเรียนดูคลิปฟังคลิปอย่างตั้งใจว่า การคัดลายมืออย่างถูกแบบนั้น นักเรียนต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง และการคัดลายมือมีประโยชน์อย่างไรทำไมจึงต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ นักเรียนฝึกหัดนะคะ ฟังให้เข้าใจแล้วลองหัดเขียนตามที่คลิปสอนนักเรียนนะคะ ว่าการคัดลายมือนั้นเขาทำอย่างไรบ้างนะคะสำหรับงานในสัปดาห์นี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนคัดลายมือ ซึ่งใบงานเนี่ยครูจะแนบไว้ใน Facebook นะคะ ให้นักเรียนเปิดดูนะคะ ทุกครั้งที่ครูส่งคลิปก็จะมีใบงานแนบไปให้ด้วย ที่ไม่อยู่ท้ายคลิปก็เพราะว่ามันมองไม่ชัดนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือนะคะ ที่เขียนว่าเป็นลายมืองานวันสุนทรภู่นะคะ บทกลอนนั้นเมื่อคัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนอ่านออกเสียง นะคะ อ่านออกเสียง เนื่องจากวันจันทร์เราเรียนกัน2วิชานะคะคือภาษาไทยกับการอ่าน เมื่อนักเรียนคัดเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็อ่านบทที่นักเรียนคัดนะคะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้ครู นักเรียนป .5 หลายคนนะคะทำถูกต้องแล้วคือส่งงานแล้วอัดคลิปด้วย หลายๆคนดีมาก อัดเสียงได้ดี อ่านชัดถ้อยชัดคำอย่างเช่น ธนพัฒน์แสงจำรูนอย่างเงี้ยอ่านชัด แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะคะนักเรียนที่อ่านชัดเจนเลย ถ้านักเรียนอ่านชัดเจนคัดถูกต้อง นักเรียนก็จะได้คะแนนในการเรียนแต่ละครั้งนะคะสำหรับวันนี้งานง่ายนิดเดียว นักเรียนอย่าค้างงานไว้นะคะทำงานส่งให้ครบ มีความสุขกับการเรียนคัดลายมือในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
คัดลายมือ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือกันนะคะ นักเรียนอยากรู้กันหรือยังคะ ถ้าอยากรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การคัดลายมือ หมายถึงการเขียนตัวอักษรตัวบรรจงให้ถูกต้อง สวยงาม และอ่านง่าย มีทั้งคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และครึ่งบรรทัด นักเรียนรู้ไหมคะ ว่าการคัดลายมือนั้นเป็นพื้นฐานในการเขียนหนังสือให้สวยงาม รวดเร็ว เป็นระเบียบ และยังสามารถบ่งบอกลักษณะนิสัยของผู้เขียนได้อีกด้วย ประโยชน์ของการคัดลายมือมีดังนี้ 1. เพื่อให้เห็นประโยชน์ของการคัดที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการเขียน 2. เพื่อให้รู้จักการสังเกต การวิเคราะห์ตัวหนังสือ คัดได้สวย และเกิดความภาคภูมิใจ 3. เพื่อฝึกการคัดสู่การเขียนคล่อง และนำการเขียนสู่การสื่อความคิด ความต้องการของตนเอง 4. เพื่อฝึกความมีสมาธิให้ยาวนาน เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการปฏิบัติงานให้เรียบร้อย เสมอต้นเสมอปลาย 5. เพื่อฝึกวินัยในตนเอง โดยมุ่งทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย มีความสุขุมรอบคอบ นักเรียนคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องวิธีการคัดลายมือกันดีกว่านะคะ เริ่มจาก นั่งตัวตรง ไม่เกร็งตัว จับดินสอหรือปากกาให้ถูกแบบ ใช้นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลางเป็นหลัก จับดินสอประมาณ1นิ้ว และให้ปลายดินสอเอียงมาทางผู้คัดลายมือ ลากน้ำหนักของเส้นตัวอักษรสม่ำเสมอ ไม่มีเส้นซ้ำซ้อนกัน เขียนตัวอักษรถูกต้องตามรูปแบบ หัวอักษรไม่บอด วางสระวรรณยุกต์ถูกตำแหน่ง เขียนตัวอักษรขนาดเท่ากัน ตัวอักษรตรง ไม่เอน เขียนตัวอักษรให้จรดเส้นบรรทัดบนและล่าง ในกรณีที่คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนเว้นวรรคตัวอักษรหรือช่องไฟให้เท่ากัน คัดข้อความถูกต้องและไม่ฉีกคำระหว่างบรรทัด
รักษาความสะอาด ไม่มีรอยลบ ขูด ขีด ฆ่า
คัดเสร็จทันเวลา หากมีการกำหนดเวลา นักเรียนคะ ต่อไปครูมีตัวอย่างการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัด มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราได้เรียนและฝึกการคัดลายมือกันพอสมควรแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกคัดลายมือ เพื่อเราจะได้มีลายมือที่สวยงามกันนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ